อุ๊ย ตายแล้วทำไงดีเนี่ย ไฟโชว์ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเบฟก่อน
โอเคเบฟโทรมา ฮัลโหลจ้าเบฟว่าไง
เบฟเบฟฉันขับรถไฟโชว์อ่ะ อย่างนี้จะทำยังไงดีอ่ะ มันจะเป็นอันตรายไหม ช่วยฉันหน่อย
โอ้ยใจเย็นๆเบฟเดี๋ยวเขาโทรหาผู้รู้ให้รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปหาโอเคจ้า
ไม่ต้องห่วงครับ ISUZU HCC มีคำตอบ ถ้าอยากรู้ไปดูกัน
สวัสดีครับพบกับผมช่างท็อปหัวหน้าช่างประจำศูนย์บริการอีซูซุฮั่วเชียงจั่นบายพาสชลบุรีนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบาย ห้า สัญญาณอันตรายของเครื่องยนต์นะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับหนึ่งนะครับสัญญาณเครื่องยนต์สัญญาณไฟเครื่องยนต์นะครับจะโชว์ก็ต่อเมื่อมีความผิดปกติของระบบควบคุมเครื่องยนต์นะครับจะมีไฟรูปสีเหลืองๆขึ้นมานะครับให้ลูกค้านะครับนำรถเข้าศูนย์บริการหรือติดต่อศูนย์บริการใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบนะครับสองนะครับสัญญาณรูปกาน้ำมันเครื่องสัญญาณรูปกาน้ำมันเครื่องนะครับจะบ่งบอกระดับน้ำมันเครื่องว่าอยู่ในปกติหรือไม่แต่ถ้าสัญญาณตัวนี้ติดโชว์ขึ้นมานะครับให้ติดต่อศูนย์บริการใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบนะครับโดยปกติแล้วสัญญาณตัวนี้จะดับลงนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถประมาณห้าวินาทีนะครับสามนะครับสัญญาณรูปเบรกมือสัญญาณรูปเบรกมือนะครับจะดับลงนะครับก็ต่อเมื่อเราเอาเบรกมือลงนะครับแต่ถ้าสัญญาณรูปเบรกมือติดโชว์ตลอดอย่างนี้ครับอาจจะมีความผิดปกติของระบบเบรกนะครับต้องตรวจสอบนะครับว่ามีอาจจะมีเบรกรั่วนะครับหรือมีความผิดปกติของระบบเบรกต่างๆนะครับถ้าตัวนี้ติดขึ้นมาให้นำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้เคียงที่สุดหรือติดต่อศูนย์บริการที่ใกล้เคียงก็ได้ครับสี่นะครับสัญญาณไฟโชว์รูปแบตเตอรี่ สัญญาณไฟโชว์รูปแบตเตอรี่นะครับจะติดก็ต่อเมื่อมีความผิดปกติของระบบชาร์จไฟนะครับอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับไดชาร์จนะครับถ้าสัญญาณตัวนี้โชว์ขึ้นมาให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้เคียงหรือติดต่อศูนย์บริการที่ใกล้เคียงนะครับปกติแล้วสัญญาณตัวนี้จะดับลงก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับห้านะครับไฟเตือนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นไฟเตือนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับจะเป็นไฟเตือนของระดับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับว่ามีความผิดปกติหรือไม่โดยปกติแล้วถ้าเราใช้รถนะครับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นจะอยู่กึ่งกลางนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นตัวนี้ขึ้นขีดสุดถึงขีดแดงอาจจะมีความผิดปกติของอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอาจจะมีการรั่วนะครับตัวนี้นะครับต้องระวังนิดนึงอาจทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ถ้ามีไฟตัวนี้โชว์หรือว่าเกตัวนี้ขึ้นสุดให้นำรถเข้าศูนย์บริการหรือดับเครื่องนะครับเพื่อให้ศูนย์บริการที่ใกล้เคียงมาตรวจเช็คอีกทีก็ได้ครับ
ต่อไปนี้เนาะเราก็รู้วิธีดูสัญญาณไฟที่หน้าปัดแล้วเนาะเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนคราวนี้เราไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะเบฟ
โอเคค่ะ
หากชอบคลิปแบบนี้สามารถติดตามได้ทางช่องทางที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โปรโมชั่นดีๆ ของอีซูซุฮั่วเชียงจั่นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ